สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับวันนี้นะครับเราจะไปทำการทดสอบนะครับเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าว่าจะไปทำงานนะครับ ซึ่งระยะทางนะครับจากจุดเริ่มต้นถึงจุดหมายของเรานั่นคือโรงเรียนของผมเนี่ยระยะทางอยู่ที่ สามสิบสอง กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็พื้นที่นะครับมีทั้งทางตรงนะครับปกติแล้วก็ทางขึ้นเขา แล้วก็ทางลูกรังนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคที่ครบวงจรเลยทีเดียวในการทดสอบนะครับเจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ว่าสมรรถนะเพียงพอที่จะเอาไปขับใช้ในชีวิตประจำวันหรือขับเที่ยวหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเส้นทางนะครับเป็นระยะระยะแล้วเจอกันครับ ไปนะ
Would you stay till the morning light?
Let's go.
Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light?
ในช่วงแรกนะครับของการเดินทางของเรานะครับผมก็จะเป็นพื้นถนนในเมืองนะครับ ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ถนนแบบเป็นทางลาดยางและคอนกรีตนะครับ แต่ว่าจะมีรถเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าสกูตเตอร์ Titan RX ตัวนี้นะครับก็จะสามารถนะครับมุดนะครับขับได้อย่างสนุกสนานนะครับ ไม่ได้ทำให้มีการจราจรติดขัดแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่ารถจะเยอะนะครับ ตัวสภาพรถที่คล่องแคล่วเนี่ยก็สามารถที่จะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับผม
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be?
และด้วยความเร็วของเจ้าสกูตเตอร์ Titan RX นะครับที่มีมากถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็สามารถให้เรานะครับสามารถที่จะเร่งเครื่องนะครับแซงรถต่างๆได้นะครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าต้องควบคุมความเร็วของตัวรถให้ดีนะครับ แล้วก็กะระยะนะครับรถที่สวนทางมาให้ดีด้วยนะครับ ไม่งั้นจะอันตรายเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม
Till the morning light, till the morning light, yeah. Maybe I'm just too weak, maybe I'm just afraid of being alone. Well, I don't care, 'cause right now I feel the love that we said we would burn. Oh, I know that you feel it too. I know that I told you we're over. I swear that I
ส่วนเส้นทางตรงนี้นะครับก็ถือเป็นไฮไลท์ของการเดินทางในรอบนี้เลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากทางโรงเรียนของผมนะครับเป็นทางขึ้นเขาลงเขานะครับพร้อมกับทางลูกรังนะครับผมก็จะได้รับประสบการณ์กับความสนุกของการขับเจ้าสกูตเตอร์ Titan RX ได้แบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเดินทางนะครับโค้งเยอะๆขึ้นเขาเยอะๆเจ้าสกูตเตอร์ Titan RX ตัวนี้จะเดินทางได้หรือไม่ครับ
Would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. Till the morning light. Till the morning light. Till the morning light, yeah. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me.
โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ ก็คือที่ทำงานของผมครับ โรงเรียนหินฝนวิทยาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันหน่อยครับว่า ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เหลือพลังงานนะครับ หรือแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมที่ขับมานะครับ จะเต็มอยู่ที่ ห้าสิบเก้า โวลต์นะครับ ตอนนี้เหลือ สี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับ ก็ใช้ไปประมาณ สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งการขับขี่ของผมเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้ขับขี่ที่เกียร์สามอย่างเดียวนะครับ ก็จะขับขี่ที่เกียร์หนึ่งบ้างและสองบ้างสลับกันไปเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ เก็บไว้ใช้พลังงานหนักๆตอนที่ขึ้นเขานะครับ หรือขึ้นเนินสูงๆนะครับ ส่วนโหมดนะครับ ผมใช้เป็น Dual Mode นะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าใช้เป็น Single Mode เนี่ยรถจะช้าแล้วก็กินพลังงานแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม ส่วนทริปในการวิ่งนะครับ สามสิบสองจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพของเจ้า Titan RX ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ เหมาะมากนะครับ ถ้าใครที่จะเอาไปใช้นะครับในการขับไปทำงานนะครับ ระยะทางนะครับ ยี่สิบห้า
ถึง สามสิบ กิโลเมตรเนี่ยสบายๆเลยครับทำความเร็วได้โอเคนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light?